สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนลค่ะเพื่อนๆค่ะมาค่ะเก็บกระเทียมกันนะคะนี่ค่ะ กระเทียมนะคะนี่ค่ะกระเทียมป่าเดนมาร์กกำลังขึ้นใบสองใบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ จะซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ยอย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กำลังกินเลยค่ะแบบนี้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆนาพามาเก็บกระเทียมนะคะนี่ค่ะ นี่ เอาที่เป็นจุ่มๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ เหมาะค่ะกระเทียมเหมาะค่ะนี่ค่ะเมื่อกี้นาได้เห็ดหูหนูด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่
เป็นใบมันก็อยู่ง่ายดี
มาค่ะเพื่อนๆเก็บกระเทียมกันนะคะนี่ค่ะ จิ้มเอาจิ้มเอาเลยค่ะเขี่ยใบไม้ออกนะคะ ขาวจุลูจุลุเลยค่ะนี่ ไม่รู้ตะกร้าอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะน่าจะส่องให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ งามงามค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะวันนี้แดดดีดี ไม่มี ลมไม่มีอะไรเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มากับพี่สาวค่ะ เอาหม่องไหนก่อนดีคะเพื่อนๆคะ มันเยอะจนไม่รู้จะเอาหม่องไหนค่ะ นี่ค่ะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ นี่คือหำมันนะคะมันติดมาด้วยเนี่ยค่ะ นี่ นี่ค่ะ งามงามค่ะ งามมากเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนาส่องให้เพื่อนๆดูก่อน เอาค่ะเดี๋ยวนาขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันค่ะว่า เราจะได้อะไรมั่งนะคะ ลึกนะคะเนี่ยยังได้มีแต่ยอดขาวๆแต่ไม่ติดหำด้วย
บ่แม่น แม่บ่ฮู้มาแม่สิเอาแขวนไว้นี่ มาเฮ็ดคลิปคือกันบ่จ้า
จ้า
ไปกินข้าวกันนะเจ้านะ
หนุ่มน้อยยูทูบเบอร์
ซ่องหยังนะจ้า
บ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะ
โอ้เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวเข้าไปตามนำ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำคลิปเหมือนกันเหรอคะ
จ้า
ชื่อช่องอะไรคะ
ริมรั้วอีสานจ้ะ
อ๋อใช่ใช่น้าเคยเห็นอยู่ค่ะ
จ้า
น้าเคยผ่านตาอยู่
แม่ไปกับผู้ลาลุงอันลุงหน่อย
อ๋อ
ลองดูเที่ยว
จ้ะ
พาเฮ็ดก็เลย
อ๋อใช่ใช่ใช่เรารู้น่าเที่ยวนะคะ
จ้า
ลองรู้น่าเที่ยวช่องใหญ่ๆที่เขาเป็นนักเรียนทุนนะ
ไม่ใช่หน่อย จ้า
เนี่ยค่ะมาเจอยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะเพื่อนก็มา say hello อยู่ค่ะ โนค่ะเพื่อนพาลูก ริมรั้วอีสานนะคะนั่นค่ะ เราทักทายกันใหญ่แล้วค่ะพี่สาวนาเขารู้จักคนเยอะค่ะ โอ้ยค่ะเก็บกระเทียมกัน เดี๋ยวสรุปนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆคะนะ คงจะพอแล้วค่ะนี่ค่ะผลงานค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆคะ ตะกร้าหนึ่งพอแล้วค่ะเก็บทั้งหำทั้งกระเจียวมันด้วยนะคะเพราะว่า มาหลายคนค่ะมากับพี่สาวด้วย <laughs> เดี๋ยวจะช่วยพี่สาวเก็บนะคะแต่นาพอแล้วค่ะนี่ค่ะมีทั้งหำมีทั้งกระเจียวนะคะเนี่ยเต็มไปเบิดเลยค่ะตะกร้านี่ค่ะฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะเมื่อกี้นาเจอยูทูบเบอร์ริมรั้วอีสานด้วยค่ะอยู่เพิ่นอยู่ฝั่งกันนู่นนะคะ ก็ได้ say hello กันนะคะ ได้รู้จักและก็ทักทายมิตรภาพในป่ากระเทียมค่ะ <laughs> พี่สาวนาก็กุ๊กกลมเงยๆเอาแต่กระป๋องอะค่ะไม่ค่อยเอากระเทียมเลย เอาแต่กระป๋องนะคะคลิปนี้วันนี้ สวัสดีจ้า นี่ค่ะ จบด้วยภาพบรรยากาศป่ากระเทียมเนี่ยค่ะ ต้นไม้โล่งๆด้วยค่ะนุ่น พี่สาวนาก้มๆเงยๆเก็บกระป๋องนะคะ ไม่ได้เก็บกระเทียมค่ะ <laughs> บ๊ายบายจ้า